สวัสดีตอนเช้าทุกคนวันนี้ก็มา ใคร่ครวญกันเหมือนเดิมนะครับเราเปิดไปที่สุภาษิต บทที่ยี่สิบนะครับยี่สิบ เรามาดูกันว่าวันนี้พระเจ้าอยากจะพูดอะไร กับเรานะครับ ข้อสิบแปดนะครับ แผนงานทั้งสิ้นดำรงอยู่ได้ด้วยการปรึกษาหารือ จงทำสงคราม ด้วยมีการนำ ที่ฉลาด วันหนึ่ง แผนงาน ในพระธรรมสุภาษิตอาจจะเป็นแผนงานของพระเจ้าหรือเป็น แผนงาน ของเราก็ได้นะครับ แผนงานที่ มุมมองของโซโลมอนนั้นก็เป็น แผนงานที่ เป็นเหมือนกับคำ หนุนใจให้ ทุกๆคนได้มี ความคิดหรือแผนงานแล้วก็ เข้าหาคำปรึกษา เช้านี้ผมคิดถึงภาพของคนคนหนึ่งที่ มีแผน และเขาก็อยากที่จะให้แผนสำเร็จ ภาพนี้มันก็เป็นภาพที่ ในทุกวันเราเข้าใจอยู่แล้วว่า วันหนึ่งเราก็มีแผนที่จะทำหลายอย่างใช่ไหมครับ แล้วก็ข้อนี้ใช้คำว่า ถ้ามันจะอยู่ได้ถ้ามันจะดำรงอยู่ได้มันจะต้องมีการปรึกษา และมันมีคำอีกคำหนึ่งฮะที่น่าสนใจก็คือ คำว่า battle หรือว่าสงคราม นะครับสงครามต้องมีการนำที่ฉลาด นะครับ ปรึกษา สงคราม และการนำที่ฉลาด ผมคิดถึงภาพของพระเยซูคริสต์ครับ พระองค์มีแผนงานให้กับชีวิตของเราโดยที่ บางครั้งเองเราแทบไม่รู้ด้วยซ้ำว่า มันทำไมมันเป็นอย่างนั้นหรือมันเกิดอะไรขึ้น แต่ทุกๆอย่างพระเจ้าเป็นพระเจ้าอยู่ใน all in all หรือในทุกสิ่งสารพัดนั้นอยู่ในพระองค์ ในทุกอย่างพระเจ้ามีแผนงาน แม้กระทั่ง ความผิดพลาดของเราพระเจ้าก็ยังมีแผนงานแม้ความล้มเหลวของเราพระเจ้าก็ยังมีแผนงาน เวลาที่เราผิดพลาดล้มเหลวเวลาที่มองมองมองตัวเองไม่ถูกต้องสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า เรากลับไปคิดถึงแผนงานของพระเจ้าในชีวิตของเรา มากกว่าแผนงานของตัวเราเอง เราเริ่มต้นในการคิดกับแผนงานของพระเจ้าและเราก็เอามาประยุกต์ใช้ในแผนงานในชีวิตของเรามันเริ่มต้นเป็นอะไรที่ลำดับที่ดีครับว่า แผนงานของพระเจ้าคือ ยกตัวอย่างว่าเราจะขึ้นมาอ่านพระคัมภีร์ทุกเช้าใคร่ครวญทุกเช้าผมว่าอันนี้เป็นแผนงานที่ เป็นแผนงานของเราที่เป็นไปตามแผนงานของพระเจ้าคือพระองค์อยากจะให้เรารู้จักพระองค์ในทุกวัน พระองค์อยากจะให้เราสัมพันธ์กับพระองค์ในทุกวัน เราเรียนรู้ที่จะตั้งแผนงานและเข้าหาคำปรึกษา คำปรึกษาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์อยากจะพูดกับเราครับพระองค์ผู้อยู่ภายในเราอยากจะพูดกับเราในทุกๆวัน สิ่งนี้ผมอยากจะ หนุนใจว่า ทุกครั้งเองเวลาที่เรามีเวลาเงียบๆกับพระเจ้า เวลาที่เราคิดกับพระองค์ เรากำลังได้รับคำปรึกษาครับ เพื่อชีวิตเราจะเดินอยู่ในทางของพระเจ้าได้ในแผนงานของพระเจ้า แผนงานของพระเจ้าคือพระองค์รู้ว่าเรานั้นสามารถถวายเกียรติสิริแด่พระองค์ได้ในทุกๆเรื่องครับในทุกๆเรื่อง และแผนงานมันก็ดำรงได้ เวลาที่เรานั้นเข้าหาพระเจ้า เราจึงอยากให้แผนงานของเรามันอยู่ภายใต้เป็นเหมือนสับเซตมันเหมือนกับภาพใหญ่แล้วเราอยู่ในภาพแผนงานภาพเล็กแผนงานของเรา ภาพใหญ่คือแผนงานของพระเจ้าที่เราจะรู้จักพระองค์ และภาพเล็กที่อยู่ในภาพใหญ่ทุกๆสิ่ง ทุกๆสิ่งที่เราทำเราก็ทำอยู่ภายใต้การปกคลุมของคำปรึกษาแผนงานของพระเจ้า และทุกๆจังหวะชีวิตทุกๆสงครามทุกๆสิ่งพระคัมภีร์ใช้คำว่าสงครามจำเป็นต้องมีการนำพระเจ้าจะนำเราในทุกสเต็ปที่เราเดินไปครับ มันเป็นสิ่งที่หนุนใจว่าทำไมเราจึงอยากถ่อมใจและยกแผนงานให้กับพระเจ้าเพราะพระองค์เป็นผู้ที่ทำครับ และพระองค์ก็ทำสำเร็จบนไม้กางเขน มีพระเจ้าเพียงผู้เดียวเท่านั้นครับที่พระองค์ทรงทำพระองค์คิดแผนงานและพระองค์ก็สำเร็จโดยพระองค์เอง ผมว่าหลายครั้งเราอาจจะตั้งแผนอะไรทุกอย่างใช่ไหมครับบางทีมันอาจจะผิดพลาดล้มเหลวได้แต่ในพระเจ้าไม่เคยเฟลครับ พระองค์ตั้งแผนงานที่จะรักมนุษย์และพระองค์ก็ไม่ไม่ทำให้สิ่งนั้นมันล้มเหลวหรือว่ามาไม่สามารถมีชัยชนะได้ ผมอยากขอบคุณทุกคนครับที่ทุกคนนั้นก็เดินอยู่ในแผนงานของพระเจ้าอยู่ในคำปรึกษานะครับแล้วก็หนุนใจที่เราจะทำสงครามในแต่ละวันด้วยการที่ให้พระเจ้านำเราด้วยความฉลาดความฉลาดที่นี่ง่ายๆครับคือคนที่อ่านพระคัมภีร์เขาก็จะฉลาดครับ ใครที่ใส่ใจในพระวจนะเขาจะรุ่งเรืองครับ บุคคลใดที่จัดการชีวิตฝ่ายวิญญาณได้นะครับ เราก็จะกลายเป็นคนฉลาดขอพระเจ้าอวยพรแล้วนะครับขอให้พระเจ้านำเราเพราะพระองค์ดีกับเราครับเอเมน